สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้เดี๋ยวเรา คุยกันเกี่ยวกับ เรื่องของ การเรียกขานพิมพ์นะครับ ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับในในช็อต ของ YouTube นะครับ ว่า สมัยก่อนเนี้ย เซียนพระที่เขาแยกพิมพ์กันเนี่ย เขาแยกพิมพ์แล้วก็เรียกพิมพ์กันไปตามสิ่งที่ตัวเอง เห็นนะครับ แล้วก็ พูดกันไปตามที่ตัวเองเห็นก่อนนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก็ ผมเข้าใจได้นะว่าเรียกกันไปตามที่ตัวเองเห็นนะ อย่าง พระที่ออกมาจากบล็อกเดียวกันเนี่ย การกดพิมพ์เนี่ย กด ลึกบ้างกดตื้นบ้าง นะครับ เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาบ้างก็ทำให้ ลักษณะของพระนั้นแตกต่างกันไปนะครับ เขาก็เลยต้องแยกพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ชายจีวรเล็กชายจีวรใหญ่ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เจดี พิมพ์เกศทะลุซุ้มก็เรียกกันไปตามที่ตาตัวเองเห็นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยองค์พระเนี่ยเขามีลายพิมพ์นะครับ ทีแรกเนี่ยผมก็ไม่เห็นหรอกนะครับ แต่หลังจากที่ผมเนี่ย ได้พระองค์นี้มาผมก็เริ่มศึกษาเริ่มส่องนะครับ แล้วก็ ส่วนมากเนี่ย เวลาที่ผมจะหาลายพิมพ์เนี่ยผมจะใช้แสงกระทบผิวนะ เพื่อนๆก็ลองใช้เทคนิคนี้ ตามผมนะครับลองดูนะ ใช้แสงกระทบผิวแล้วเราก็ไล่สายตาเราไปตามแสงนะครับแล้วก็บิดไปอย่างเงี้ยบิดอย่างที่ผมบิดอย่างเงี้ยค่อยๆไล่ค่อยๆบิดไปเราจะเห็นลายพิมพ์นะครับ เราจะเห็นลักษณะลายพิมพ์นะ อย่างองค์เนี้ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆองค์เนี้ยเขาจะกดได้ลึกมากนะครับเนี่ย มันจะสั่นหน่อยนะเพราะว่าผมขยายให้ดูนะครับ เนี่ยองค์เนี้ยถ้าเพื่อนสังเกตดีๆเขาจะกดลึกมากนะครับ เนี่ยผมพยายามทำให้ชัดที่สุดเลยเพราะว่าจะได้เห็นรายละเอียดกันนะครับ เห็นไหม เนี่ย องค์เนี้ยเขากดกดลึกมากนะครับแต่สาเหตุที่ไปอยู่ในกลุ่เนี่ย อ่าเพื่อนๆลองสังเกต เนี่ยพยายามหัดสังเกตนะครับ หัดวิเคราะห์แล้วก็สังเกตเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ว่าองค์เนี้ยผมสันนิษฐานว่าเป็นเป็นเป็นพิมพ์ที่สองนะครับ เขาทำ เขาแกะถวายให้สมเด็จท่านเนี่ย ในวาระที่สมเด็จท่านเนี่ย ได้รับสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพุทธาจารย์นะครับ พิมพ์ได้เป็นพิมพ์ที่สองนะผมสันนิษฐานตามตามที่พระที่ผมได้มานะครับ เนี่ย แล้วก็ การเรียกพิมพ์เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเขาก็เรียกกันไปที่ตามตัวเองตาตัวเองเห็นนะ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยพระที่ออกมาจากในกรุวัดพระแก้วเนี่ย บริเวณตรง พระเกศเนี่ย มันไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะครับ มันไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะถามว่ารู้ได้ยังไง ผมเห็นนะครับ ผมใช้แสงกระทบผิวแล้วผมก็ แล้วผมก็ไล่ตามผิวไปเนี่ย ไปจนถึงพระเกศเนี่ยผมเห็นว่าเขาเป็นรูปร่างนะครับ มันเป็นลายกระหนก มันเป็นลายซุ้มระฆังนะครับ เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเท้าฟาร์มให้ฟังนะเนี่ย ถ้ามองดีๆเดี๋ยวจะเห็นเนี่ยผมพยายามที่จะ ให้เห็นเงานะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน ลายกระหนกเขาเรียกว่าดอกลอยนะครับจะเป็นคล้ายๆเหมือนคล้ายๆอ่า เป็นลายกระหนกลายไทยนะครับ แล้วก็ลายกระหนกเนี้ยอยู่รอบซุ้มเลย อยู่รอบซุ้มเลยผมเห็นนะครับ แล้วก็มีทั้งลายไทยประดับมุกด้วยนะอยู่บริเวณเนี้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ เนี่ย ผมเห็นเนี่ยเนี่ย เนี่ย บริเวณเนี้ยเขาเรียกว่าลาย ลายกระหนกประดับมุกนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณเนี้ย เป็นลายกระหนกรอบองค์พระ และรอบซุ้มเลยนะครับ เนี่ยรอบซุ้มระฆังเลย บางคนไม่เคยได้ยินนะครับคิดว่าผมเพี้ยนนะ อาจจะมองว่าผมเพี้ยนนะครับผมเห็นด้วยตาตัวเองนะครับว่าเขาไม่ใช่ซุ้มเขาไม่ใช่เกศนะครับไม่ใช่พระเกศนะตรงเนี้ย มันเป็นลาย ไทยกระหนก เขาเรียกว่าดอกลอยนะครับ เนี่ยเป็นลายดอกลอยเป็นเป็นลายดอกไม้สี่แฉกเป็นลายดอกบัวสี่แฉกนะครับ เนี่ย แต่ทีเนี้ยทำไมถึงได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ทั้งที่เขาเป็นลาย อันนี้เขากดลึกมากนะครับพิมพ์เนี้ยกดลึกแต่ก็ยังไม่เห็นลายนะ แต่ผมเห็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ถือองค์เนี้ยแล้วเพื่อนๆเห็นนะ เพื่อนๆได้ส่องเหมือนผมเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าชัดมากองค์เนี้ยเลยทำให้ผมรู้ ว่าเขาไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะครับ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นลายกระหนก เขาเรียกลายกระหนกดอกบัวลอยเนี่ย จะเป็นสี่แฉก แล้วก็ทำไมถึงได้เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ทำไมถึงได้เหลืออยู่แค่นี้ ตอนที่กดพิมพ์เนี่ย เขามีแผ่นรองพิมพ์นะครับ ในระหว่างที่กดเนี่ยแผ่นรองพิมพ์ขยื่นเนี่ย เลยเข้ามาทับเนี่ยรอบซุ้มเนี่ยหมดเลย เนี่ยแผ่นรองพิมพ์เนี่ยเขาเข้ามาเขาเข้ามาทับ ทับรอบ ซุ้มระฆังเลยเนี่ย เพื่อนๆสังเกตดีๆเพื่อนๆจะเห็นเนี่ย รอบซุ้มระฆังเนี่ยมีรอยโดนทับนะครับ เขาโดนแผ่นรองพิมพ์ทับนะ เลยเหลือตุ่มอยู่นิดเดียวมันเลยกลายมันเลยเหมือนเกศทะลุซุ้มเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะมันเป็นลายกระหนกดอกบัวลอยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงกลางพระเกศพอดีเลยอยู่ตรงกับพระเกศพอดีเลยเขาอยู่นอกซุ้มเนี่ย เป็นลายไทยกนกคล้ายๆเหมือนกลีบพญานาคนะ ที่เขาเรียกกันว่า รัศมีอ่ะอ่า ที่เขาเรียกกันว่าซุ้มรัศมีเนี่ย เนี่ยก็คือบริเวณนอกซุ้มเนี่ยนะครับเป็นลายรัศมีนะ เนี่ยแล้วก็ประดับไปด้วย ตรงกลางเนี่ยเขาประดับไปด้วยดอกบัวลอยนะครับ สี่แฉก พอโดนแผ่นรองพิมพ์ทับเนี่ยก็เหลือแต่รอยรอยเนี่ยรอยทับเนี่ยเห็นไหมครับบริเวณเนี้ยเนี่ยจะเห็นรอยทับ นะฮะบริเวณนี้จะเห็นรอยทับเนี่ยบริเวณนอกซุ้มเนี่ยจะเห็นเป็นรอย แผ่นรองพิมพ์ทับนะครับ ผมเห็นด้วยตาตัวเองนะผมจะไม่ไม่ฟังใครมานะครับ พระที่ออกมาจากกรุในพระบรมมหาราชวังเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะผมก็ต้องพูดตามนี้นะผมขออภัยนะ ถ้าใครจะว่าผมเพี้ยนเนี่ย ผมไม่ติดนะครับผมไม่ว่านะ แต่จุดประสงค์ผมยังเหมือนเดิมผมต้องอธิบายพระที่ออกมาจากในกรุพระบรมมหาราชวังเนี่ย ให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเขามีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะเรียก เกศทะลุซุ้มก็ไม่ผิดไม่ผิดนะครับก็เรียกก็เรียกได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยบริเวณเนี้ย ไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะผมเห็นนะครับเขาเป็นลายไทยกนก รูปดอกบัวลอยนะครับสี่แฉกนะเนี่ยแล้วเขาโดนแผ่นรองพิมพ์ทับ ก็เลยเหลือแค่นี้เลยเป็นติ่งๆเหมือนกับพระเกศทะลุ แต่เซียนน่ะสมัยก่อนเนี่ยเซียนเขาเห็น เขาเรียกเกศทะลุซุ้มนะครับ แล้วเขาก็ถามแล้วก็มีคนถามว่าทำไมถึงเรียกเกศทะลุซุ้ม เซียนแถวนนทบุรีเนี่ยเขาก็บอกว่าผมฟังเขานะผมเปิด YouTube ดูแล้วผมก็ฟังเขา ว่าเขาอธิบายถึงพระเกศนี่ว่าไงอ่าเนี่ย เนี่ยเซียนแถวนนทบุรีเขาอธิบายว่า สาเหตุที่เกศทะลุซุ้มเนี่ย เพราะว่าช่างเนี่ย อ่า วัดผิดนะครับ วัดผิดอ่า แกะองค์พระก่อนแล้วค่อยมาแกะซุ้มทีหลังทีเนี้ย พระเกศเนี่ยยาวไปหน่อยนะครับพอมาแกะซุ้มทีหลังเนี่ย ก็เลยทำให้พระเกศเนี่ยเลยไปเลยซุ้มไป ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะ แล้วแล้วเขาก็ถามต่อว่า แล้วคนแกะเนี่ยเป็นใคร นะครับเซียนเขาก็บอกว่าคนแกะพิมพ์คนนี้ เป็นคนที่ใกล้ชิด สมเด็จท่านนะครับก็เรียกมาเรียกเรียกมารับใช้นะครับเรียกให้มาแกะพิมพ์ไม่ใช่นะครับ เราอย่าไปฟังนะไม่ใช่นะ ลักษณะของการแกะพิมพ์เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยผมเห็นทุกอย่างนะครับลักษณะเนี่ยเป็นช่างฝีมือมากนะครับชั้นโทชั้นเอกเลยนะระดับนะ สวยมากนะครับพิมพ์เนี้ยสวยมากๆนะครับ แล้วเพื่อนๆลองไปถามได้เลยคนที่เป็นช่างศิลป์หรือว่าเป็นผู้แกะสลักเนี่ยก่อนที่เขาจะลงมือแกะสลักเนี่ยเขาจะต้องมีการวางแผนมีการออกแบบมีการมาร์กนะครับ ว่าเขาจะลงตำแหน่งไหนลงจุดไหนจะแกะ ส่วนใดส่วนหนึ่งก่อนเนี่ยต้องมีเหตุผลนะครับจะไม่แกะมั่วเด็ดขาดนะเราอย่าไปฟังนะครับ เนี่ย เขาบอกว่า ช่างเนี่ยไม่ยอมวัดนะไม่ได้วงได้วัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยไม่ใช่นะเขาวัดนะครับช่างหลวงนะครับ ระดับชั้นเอกชั้นโทนะครับ เพราะฉะนั้นเขามีฝีมือแน่นอนนะครับไม่ได้แกะมั่วนะอันนี้เขาไม่ได้แกะมั่วนะพระเกศเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยพระเกศเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้แต่ที่มันเป็นติ่งทะลุมาตรงนี้ นะครับ เขาอาจจะไม่เห็นลายพิมพ์นะเพราะว่าอาจอาจจะเจอพระที่ที่กดตื้นนะลายพิมพ์ไม่ชัดนะครับเลยทำให้เขามองไม่เห็นนะแต่ผมเห็นนะครับองค์เนี้ยชัดมากเนี่ย องค์เนี้ยกดเต็มพิมพ์เลยชัดมากผมเลยเห็นลายนะครับว่าจริงๆแล้วพระเกศตรงเนี้ย ที่ที่ทะลุเนี่ย มันไม่ใช่เกศทะลุนะครับมันเป็นลายกระหนกดอกบัวลอยนะเนี่ยตรงเนี้ย โอเคนะครับ วันนี้อาจจะ อาจจะเร็วหน่อยนะเพราะว่า อาจจะสรุปเร็วหน่อยนะ เนี่ย แล้วก็โหมีอีกหลายลายนะครับเพื่อนๆความลับของ phrasomdej วัดระฆังเนี่ยผมเห็นหมดทุกอย่างเลยนะครับมีอีกหลายลายมากเลย ลายกระหนกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับรอบองค์พระเลยนะผมจะไล่ๆไปให้ทีละรอยละรอยนะครับทีละลายนะครับเอาจากเริ่มจากพระเกศก่อนนะเนี่ย ไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะแต่ถ้าใครจะเรียกเกศก็ได้นะครับ เนี่ยแต่ผมเห็น โอเคนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองฟังเอาว่าระหว่างที่เซียนอธิบายให้ฟังกับผมอธิบายให้ฟังอ่ะ อันไหนมันควรจะมีเหตุมีผลมากกว่ากันนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมเห็นทุกอย่างนะครับเนี่ยทั้งหมดรอบองค์พระเลยเนี่ยเป็นลายกระหนกหมดเลยนะครับเขาฉลุนะครับแล้วฉลุฉลุแบบฝีมือมากนะครับสวยมากนะมีมิติมากนะครับ เขาไม่ได้แก้ไขพิมพ์นะลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าสร้างถวายขึ้นมาใหม่นะครับอีกหนึ่งพิมพ์นะ เนี่ย เขาสร้างถวายขึ้นมาใหม่ลายก็เลยแบบหนามากสวยมาก พอๆกับพิมพ์แรกเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำรูปให้มันชัดเจนนะครับเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าบริเวณตรงหัวเนี่ยจะเป็นสามแฉกคล้ายๆดอก คล้ายๆอ่า ดอกลูกศรนะเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นลายกระหนกดอกบัวลอยสี่แฉก เนี่ย ตรงเนี้ย ผมเห็นนะครับ โอเคนะ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูพระ somdej ที่ว่าเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จท่านก็ได้นะครับเป็นรอยเดียวกันนะเป็นรอยกระหนกเดียวกันนะ โอเคนะครับ เนี่ยผมจะให้ชัดให้ดูชัดนะ แล้วก็วันเนี้ยเอาของ ผมเอาของจริงให้ดูเลยอ่ะ อาจจะสั่นหน่อยยังไงขออภัยนะครับ ผมเห็นทุกอย่างในองค์พระเลยนะแล้วผมจะค่อยๆไล่บอก ให้ทีละอย่างนะว่าเขามี เป็นยังไงแบบไหนบ้างเนี่ย ส่วนบริเวณมุมเนี้ยเพื่อนๆเห็นรอยไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าลายไทยประดับมุกเนี่ยเขาฝังลายไทยประดับมุกไปด้วยผมเห็นนะครับ ผมใช้แสงกระทบผิวลงไปแล้วผมเห็นเนี่ยที่เป็นรอยตรงเนี้ย มันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเองนะครับเขามีเหตุผลนะตรงเนี้ยบริเวณมุมพระเนี่ยทำไมถึงถึงเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็น ลายลายไทยประดับมุกนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยเนี่ยเนี่ย ผมเห็นหมดทุกอย่างนะครับ เนี่ยผมจะไล่เพื่อนๆดูเต็มองค์ โอเคนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วนะเราจะต้อง เข้าใจไปในแนวทางเดียวกันนะครับจะได้ศึกษาร่วมกันได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเถียงกันนะ แต่ใครจะเรียกเกศทะลุซุ้มก็ไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะเพราะว่าเขาเรียกไปตามสิ่งที่เขาเห็นในช่วงแรกนะครับโดยที่ไม่ได้วิเคราะห์ ผมบอกแล้วว่า phrasomdej วัดระฆังเนี่ยเขามีเหตุผลนะครับทุกอย่างนะครับในองค์พระนะครับมีเหตุผลนะครับเนี่ยลายเนี้ยผมก็เห็น เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะ เนี่ยเนี่ยลายที่อยู่บนเนี้ยผมก็เห็นผมก็เห็นผมรู้ว่าเป็นลายอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะ เนี่ยผมเห็นหมดเลยนะครับว่าลายรอบข้างเนี่ยเป็นลายอะไร แล้วมันเป็นลายที่เกี่ยวเนื่องกับวัดระฆังหมดเลย มันมีเหตุผลหมดนะครับ เป็นการบอกตัวตนของวัดระฆังนะครับลายพวกนี้มีเหตุผลนะ เขาไม่ได้มั่วนะครับแต่ถ้าพระปลอมเนี่ยเขาจะมั่วมาเลย ไม่มีเหตุผลอะไรให้เราเลยนะครับ เนี่ยทุกอย่างนะมีเหตุผลหมดเลยเพราะผมเห็นหมดนะครับ เนี่ยแล้วเนื้อของวัดระฆังเนื้อ เนื้อพระสีพระมวลสารเนี่ยมองง่ายครับ เนี่ยมองไปปุ๊บเรารู้เลยนี่คือเนื้อวัดระฆัง และปลอมไม่ได้ครับปลอมยากมาก ขนาดร้อยปีเนี่ยพระร้อยปีปลอมยังปลอมกันไม่ได้เลยครับ แล้วจะให้ไปปลอมพระร้อยห้าสิบปีก่อน ขนาดยุคสมัยเนี้ยพัฒนาแล้วนะครับ พระร้อยปีเนี่ย somdej ร้อยปีอนุสรณ์ยังปลอมกันไม่ได้เลยครับมันปลอมยากมาก โอเคนะครับ วันนี้ผมเอาสั้นๆแค่นี้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ